เลยอะ
ความรักมันมีอย่างเดียวไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นกับใครถ้ามันไม่ยั่งยืนด้วยตัวมันมันก็คือมันไม่ยั่งยืนไม่ได้แปลว่ามันไปเกิดขึ้นกับ LGBT แล้วมันจะยั่งยืนกว่าหรือมันจะฉาบฉวยกว่า
กลุ่มคนเหล่านี้มีตัวตนกลุ่มคนเหล่านี้ไม่ได้ผิดแปลกไปจากมนุษย์คนอื่นๆมนุษย์คือมนุษย์เท่าเทียมกัน
ต้องถอยกลับไปเมื่อ 14 ปีที่แล้วนะครับตอนที่เราเจอกันความหลากหลายทางเพศยังไม่ได้รับการยอมรับมากเท่าทุกวันนี้แต่ก็ไม่ได้แปลว่าทุกวันนี้ได้รับการยอมรับแล้วนะแต่มันคือก็น้อยไปกว่านี้อีกนะ
คนที่ไม่รู้จักเราอ่ะจะตัดสินเราอันนี้แปลกเนาะคนที่ไม่รู้จักเราตัดสินเราแต่ในขณะที่คนที่รู้จักเราอย่างดีมากเขาเหล่านั้นไม่เคยจัดอะไรเราเลยอะครับแล้วมันเลยกลายเป็นว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นอะทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบนะ
คำว่าตัดสินในที่นี้นะครับสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันการตัดสินว่าความชอบของเราพอมันต่างจากความชอบของคนอื่นปุ๊บคือผิดละผมกลับบ้านไปผมจะรักใครผมจะนอนอยู่บนเตียงกับใครมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเราเลยสงสัยเหมือนกันว่าพอสังคมตัดสินคนที่ต่างออกไปไม่ว่าจะเป็น LGBT หรือต่างด้วยรูปร่างด้วยเพศสภาพเพศวิถีมันเลยกลายเป็นว่าคนเหล่านั้นเขาก็ต้องแบกรับความกดดันของสังคมทำให้เขาต้องถอยตัวเองเก็บสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันต่างจากคนอื่นเอาไว้กลายเป็นปัญหาชีวิตไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
สำหรับอาร์มผลกระทบอะครับมันไม่ได้กระทบที่เราเพราะเรามีความรู้สึกว่าคนเหล่านั้นเราแยกได้ว่าเป็นคนที่เราอาจจะไม่ได้รู้จักเขาด้วยซ้ำและเขาก็อาจจะไม่ได้รู้จักเราดีด้วยซ้ำมันจะกระทบทางอ้อมมาหาครอบครัวมาหาเพื่อนฝูงซึ่งอามว่าอันเนี้ยไม่แฟร์เท่าไหร่ การที่เราไป stereotype ว่าความรักของ LGBT หรือความรักของกลุ่มคนหลากหลายมันจะไม่ยั่งยืนอ่ะอันเนี้ยอยากให้ทุกคนเข้าใจใหม่ว่าความรักไม่ว่าจะเป็นของใครกับใครก็ตามหรือแม้กระทั่งความรักใน mainstream ของสังคมถ้าคนสองคนไม่คลิกกันคนสองคนไม่เข้าใจกันแล้วอะครับยังไงก็เลิกกันอามว่ามันเป็นเรื่องของคู่รักปกติ
ความรักมันมีอย่างเดียวครับไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นกับใครถ้ามันไม่ยั่งยืนด้วยตัวมันมันก็คือมันไม่ยั่งยืนไม่ได้แปลว่ามันไปเกิดขึ้นกับ
มากๆเลยอะ
LGBT แล้วมันจะยั่งยืนกว่าหรือมันจะฉาบฉวยกว่าผมกับอาร์มเราจะมีธงร่วมกันว่าเราอยากแก่เฒ่าไปด้วยกันเราอยากเติบโตไปด้วยกันเพราะฉะนั้นมันคือธงเราเห็นธงอยู่ข้างหน้าแล้วเราก็จะเดินไปหาธงนั้นหนักนิดเบาหน่อยทะเลาะกันทุกวัน
ทุกวันเลยจริงๆนะเรื่องอะไรก็ไม่รู้เรื่องแบบสัพเพเหระจนแบบบางทีแบบเดี๋ยว
แต่เราเห็นธงนั้นอยู่เรายังมีธงนั้นปักอยู่เราก็โอเคผิดไม่ผิดขอโทษได้ไม่เป็นไรเราก็เดินกันไปต่อโกรธกันมากๆก็นอนหันหลังให้กันก่อนตื่นเช้ามาเดี๋ยวค่อยว่ากันเลย ไม่ว่าจะมีกฎหมายหรือไม่มีกฎหมายความรักไม่ได้เปลี่ยนไปแต่การมีกฎหมายมารองรับเนี่ยทำให้เราสร้างครอบครัวได้อย่างเข้มแข็งมากขึ้นกฎหมายรองรับทำให้เราสามารถทำธุรกิจร่วมกันได้ง่ายขึ้นกฎหมายรองรับสามารถทำให้เราดูแลเขาในฐานะคู่ชีวิตในการรักษาพยาบาลได้ง่ายขึ้นกฎหมายรองรับเราสามารถใช้สิทธิสวัสดิการของกันและกันได้ง่ายขึ้นจะมีกฎหมายหรือไม่มีกฎหมายความรักเราไม่เปลี่ยนไปมีกฎหมายช่วยให้ครอบครัวเราแข็งแรงขึ้น
อามว่า กฎหมายเป็นสื่อกลางส่วนหนึ่งเรียกว่าแค่ส่วนหนึ่งดีกว่าครับผมเพราะว่าเอาจริงๆทุกวันนี้ครับสังคมได้สื่อสารกันกลับไปกลับมาแล้วกับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายนะว่ากลุ่มคนเหล่านี้มีตัวตนกลุ่มคนเหล่านี้ไม่ได้ผิดแปลกไปจากมนุษย์คนอื่นๆมนุษย์คือมนุษย์เท่าเทียมกันเรากับเธอเหมือนกันเธอกับฉันไม่ได้ต่างกันเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนอ่ะมันอยู่ที่คุณตกลงกันแหละมันอยู่ที่คุณพูดคุยกันมันอยู่ที่คุณเข้าใจกันเพราะฉะนั้นกฎหมายทำให้ครอบครัวแข็งแรงขึ้นกฎหมายทำให้เรามีสิทธิ์มากขึ้นในฐานะที่สิทธิ์ที่เราควรจะเป็นด้วยซ้ำนะแต่ถ้าไม่มีหรือยังไม่มีหรือมีช้าหน่อยอามว่าเราต้องมามองความรักของเราทั้งสองคนแหละแล้วเราก็ช่วยลบคำว่าความรักของ LGBTQ+ ไม่ยั่งยืนมันยั่งยืนได้
เพราะตลอด 14 ปีที่ผ่านมาเราก็มีความรักที่ค่อยๆเติบโตขึ้นไปด้วยกันเรื่อยๆโดยที่ก็ยังไม่มีกฎหมายมารองรับอย่างที่ผมว่าถ้ามีกฎหมายมามันก็จะดีมากทำให้เราสร้างครอบครัวไปได้อีกเหมือนทุกๆคนที่สร้างครอบครัวไปแล้ว